สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวมาอยู่ที่ท่ามหาราชนะท่านผู้ชม อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่ใกล้ๆก็ไม่ไกลจากสนามหลวงเท่าไหร่นะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นจักรยานที่เขาทำเป็น ศิลปะไว้นะครับ ทางเข้านะครับมันจะเป็นทางเข้านะครับ เนี่ยครับ เข้าไปด้านในจะเป็น ท่ามหาราชนะครับ จะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชม
ปล่อยของมาร์เก็ต
เดี๋ยว Tatarr พาเที่ยวจะพาทุกท่านเดินดูของสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ
ท่ามหาราชท่านผู้ชม พอดีแวะมาแถวนี้ก็เลย แวะมาถ่ายสถานที่สวยให้ทุกท่านดู ท่าน้ำมหาราช ไอติมน่ากินมากเลย สีสวย ท่า มหาราช โอ้แม่น้ำเจ้าพระยาท่านผู้ชม แม่น้ำเจ้าพระยา วันนี้เป็นชั้นบนนะจะมีขายของ ชั้นบน สาวๆคนจีนมาถ่ายรูปกัน บรรยากาศดีไหมท่านผู้ชม อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยานะท่านผู้ชม ท่าเรือมหาราช ด้านล่างก็จะมีตลาดขายของนะท่านผู้ชม พาท่านมาชมท่ามหาราช ช่วงบ่ายๆ ชื่องานวันนี้ชื่องานปล่อยของท่านผู้ชม ปล่อยของ ก็คือขายของนั่นเอง <laughs> งานปล่อยของ ไปทางไหนก่อนดี
แกเมื่อกี้ป้ายมันอยู่ตรงไหนอะ
เขามีงานชื่องานรับปล่อยของท่านผู้ชม ออกร้านค้าต่างๆ เสื้อผ้าอาหารทุกๆอย่าง ทุเรียนทุเรียนท่านผู้ชมทุเรียน ทุเรียนชาดา ขนมไทยโบราณชิ้นละ15 บาท ไอติมไอติมไอติม ใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยวจะเดินไปริมน้ำกันท่านผู้ชม เดินไปริมน้ำกัน เฮ้ยเจอสาวสวยหนุ่มหล่อ สาวสวยหนุ่มหล่อ จะไปเที่ยววัดอรุณกัน สาวจีนสาวจีน
ด้านหน้าที่มองเห็นตรงนู้นก็จะเป็นท่าวังหลังนะท่านผู้ชมก็คือโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองนะครับ
บรรยากาศริมน้ำอุ้ยเจอ สาวสวยหนุ่มหล่ออีกแล้ว สาวสวยหนุ่มหล่อ สวยมาก เรือสำราญเจ้าพระยาท่านผู้ชม ถ้านั่งข้างบนน่ะ จะได้เปรียบเพราะว่าจะได้เห็นวิว
คือต้องอยู่ข้างบนอย่างนั้นนะแล้วก็ถ่ายมันจะถึงจะเห็นภาพ
นักท่องเที่ยวชาวจีนท่านผู้ชม วันนี้ตาต้าพาเที่ยวก็มีโอกาสได้แวะมาถ่ายรูปสวยที่ท่ามหาราชให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ